เอา สวัสดีครับพี่น้อง
อายุบ่มันตอนขามัน
สายจ้วดมาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่
แน่ๆ ไลฟ์สดพร้อมสายจ้วด
สายจ้วด เอา ก้อยดิบพี่น้องเอ้ย นี่
อ๋อ เบิ่งว่าเบิ่ง
นี่ นี่
นี่ โอ้ย ไลฟ์สดเลย มีผู้ติดตามมีคนไหนยัง นี่ นี่ที่ละพี่
พี่ โอ้ บ่ ไลฟ์ เออ นะ
อะไรพยาบาล มันไลฟ์สด
ดู แน่ มีแนวตอนนี้ คัก
แนวแก้คาวอยู่
ไงแก้คาวพี่น้อง แม่น กึบ
ของแท้
ของแท้ ที่มือนัด
บ่ผิดตัวไหนผิดเบิด
มีนา ปลายมีนา เมษาพุ่น
มันไม่บ้านหลังพอดี
เพิ่นเบิด 14
เลยพี่น้อง เสียใจ
เรื่องแล้ว
อยากเปลี่ยนรูปใหม่ ค่อยเฮ็ดให้ใหม่เลย
คิดว่า มันมีแนวโน้มอยู่
เศร้าเศร้า ยึดซะก่อน กินน่ะ
มันก็พวกไปหยิบ
เออ
อบต. สถิต ถ้าก็ซื้อเนี่ย ให้เรื่องเงินแล้วโลโลโลให้เงินอยู่ เบิดบ่หลายพอแข่ง
บ่
บ่มีคู่แข่ง เข้าเยี่ยมนี่ หมู่ 16 บ้านอยู่กว้างเนี่ย
เขาแนมเบิ่งเนี่ย ไผสิลง
ปูน ปิดแล้วบ่
ว่าสิไทย
ในอำเภอเดชอุดมบ่คือไทบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สดอีหยัง
เดี๋ยว นี่แหละ เขาจะบาท
ให้เพิ่นน่ะตัวหลอกเพลง
เร็ว
มากินกับเพลง
สด สดเลยนะ สดจากบาทหนึ่ง
สวัสดีครับ
มาแล้ว เอ้ย เสียแล้ว
ติดตามช่อง
หวินบ้านโซงพาเลาะเด้อ เด้อ
วินบ้านโซงพาเลาะ
เบิ่ง
มื้อนี้ตลาด
ตลาดไส
ตลาดนาจะหลวยครับ ตลาดอำเภอนาจะหลวย
โอ้ย ยั่วยั่วอีหลีวะ
กับข้าวเช้า อาหารเช้า เช้าพ่อค้านำกันของเขา
เดี๋ยวนะ
จวด
เอ้า จวด จวดให้มัน คมอำลำ
เยี่ยม
เยี่ยม อร่อย